ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
แต่เดิมความเข้าใจของเฉินเซี่ยงที่มีต่อมิติเวลาเทียนกู่นั้นค่อนข้างคลุมเครือซึ่งเขาไม่รู้ว่ามันเป็นวัฏจักรหรือการมีอยู่รูปแบบใดกันแน่ อย่างไรก็ตามปัจจุบันเขาพอจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับมิติเวลาเทียนกู่ได้มากขึ้น โดยเขารู้ว่ามันเป็นการมีอยู่ในรูปแบบเดียวกับโลกันเทียนกู่ ในกรณีที่มิติเวลาเทียนกู่ถูกโยนเข้าสู่โลกันเทียนกู่มันก็ควรจะทำให้โลกันเทียนกู่เกิดการขยายตัวครั้งใหญ่ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้นำมาสู่คำถามที่ว่าเหตุใดมิติเวลาเทียนกู่ถึงถูกโยนเข้ามาในโลกันเทียนกู่ สำหรับเรื่องนี้มันจะต้องมีสถานการณ์ที่อยู่เหนือการควบคุมของวิหารกาลเวลาท้ายที่สุดวิหารกาลเวลาจึงตัดสินใจโยนมิติเวลาเทียนกู่เข้ามาในโลกันเทียนกู่ หากเป็นไปตามสมมุติฐานนี้ปัจจุบันก็อาจมีสรรพสิ่งที่น่าสะพรึงเข้าสู่โลกันเทียนกู่เป็นจำนวนมาก ไม่ใช่เรื่องดีเลยจริงๆเมื่อไหร่ไอ้พวกวิหารกาลเวลาจะหยุดก่อปัญหาสักที เฉินเซี่ยงหวนนึกไปถึงหอคอยปีศาจเร็บเดิมทีมันเป็นเพียงหอคอยที่ใช้เป็นสนามแข่งขันและด่านทดสอบแต่วิหารกาลเวลาเข้าแทรกแซงจนทำให้มันมีการพัฒนาที่รวดเร็วและต่อเนื่อง ท้ายที่สุดก็มาถึงจุดที่พวกมันไม่สามารถควบคุมได้ ครั้งก่อนที่เจ้าคนถามสมาชิกวิหารกาลเวลาวลามันก็บอกว่ามีขุมกำลังมากมายอยู่ในโลกันเทียนกู่โดยหลายๆฝ่ายมักซุ่มซ่อนตัวและหลีกเลี่ยงการเป็นจุดสนใจ มหาบรรพการเหยากล่าวมีความเป็นไปได้ว่าขุมกำลังเหล่านี้อาจพยายามสร้างปัญหาให้กับวิหารกาลเวลาเพื่อตอบโต้ เฉินเซี่ยงครุ่นคิดตามก็พยักหน้ายามนี้ข้าควรกลับเข้าไปที่ดาวเหยากัว หลังจากนั้นเขาก็เดินทางกลับเข้าสู่ดาวเหยากัวปัจจุบันเขาทำได้เพียงเฝ้ารอการมาของชัยเหลียนเท่านั้น วิหารท้าพิภพและวิหารร้อยบุปผามีการซ่อนตัวอย่างลึกลับและมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เฉินเซี่ยงไม่สามารถสร้างการติดต่อกับทั้งสองขุมกำลังได้โดยตรง ท้ายที่สุดมันเป็นเพราะโลกันเทียนกู่เต็มไปด้วยขุมกำลังที่แข็งแกร่ง ดังนั้นขุมกำลังทั้งสองจึงต้องหลีกเลี่ยงการตกเป็นจุดสนใจ เมื่อเฉินเซี่ยงกลับมาถึงเผ่าปีศาจเหยากัวผู้นำปีศาจเหยากัวก็สอบถามถึงสถานการณ์ของโลกันเทียนกู่ในทันที โลกันเทียนกู่มีการขยายพื้นที่ครั้งใหญ่ เฉินเซี่ยงกล่าวการขยายพื้นที่เป็นไปอย่างรวดเร็วมากและด้วยเหตุนี้คณะเดินทางจากอาณาจักรปีวิญาณนีกว่าจะต้องใช้เวลาในการเดินทางยาวนานขึ้น เฉินเซี่ยงกล่าวต่อไปว่าหากพวกนางมีความเร็วน้อยกว่าความเร็วในการขยายพื้นที่ของโลกันเทียนกู่พวกนางก็ไม่มีทางเดินทางมาถึงดาวเหยากัวได้ ตามการวิเคราะห์ของเฉินเซี่ยงและน้องสาวเสี่ยวจิงการขยายพื้นที่ของโลกันเทียนกู่นั้นมีความรวดเร็วมากหากมันมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องมันก็จะทำให้ดาวเหยากัวมีตำแหน่งห่างจากคณะเดินทางมากขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันไม่มีใครล่วงรู้ได้ว่าการขยายตัวของโลกันเทียนกู่จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ การเดินทางมาที่ดาวเหยากัวสมควรเป็นเรื่องยากสำหรับผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัวไปเสียแล้ว ผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวกล่าว ใช่บางทีคณะเดินทางอาจกำลังย้อนกลับไปยังที่ตั้งอย่างเร่งด่วนไม่อย่างนั้นพวกนางจะต้องลอยอยู่ในอวกาศไปอีกนาน เฉินเซี่ยงกล่าว เฉินเซี่ยงคาดคิดว่าชัยเหลียนจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับคณะเดินทางจากอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัว การเปิดทางผ่านมิติของชัยเหลียนถูกจำกัดด้วยพลังเร้นลับ ดังนั้นนางจะต้องเหาะทะยานเพียงอย่างเดียวซึ่งสาเหตุที่เฉินเซี่ยงสามารถทะลุมิติได้โดยไม่ถูกพลังลึกลับโจมตีก็เป็นเพราะเขาใช้พลังจากสายสัมพันธ์ห้วงมิติผสานกับพลังจากสายสัมพันธ์สวรรค์เร้นลับ อันที่จริงเขาเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเหตุใดพลังของสายสัมพันธ์สวรรค์เร้นลับจึงสร้างข้อได้เปรียบให้แก่เขามากมายแม้จะอยู่นอกวัฏจักรท้าพิภพก็ตามที ด้วยปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเฉินเซี่ยงจึงคิดว่าจะต้องหาวิธีสื่อสารกับชัยเหลียนโดยเร็วที่สุดเบื้องต้นเขาคาดคิดว่าจะต้องหาวิธีเสริมสร้างพลังเจาะทะลวงห้วงมิติด้วยการใช้พลังมิติสวรรค์เร้นลับ ท่านผู้นำปัจจุบันพวกท่านมีความปลอดภัยมากขึ้นแล้วเพราะกองกำลังของขุนเขาหมื่นจักรวาลจะไม่สามารถเดินทางมาที่นี่ได้ภายในระยะเวลาอันสั้น เฉินเซี่ยงกล่าวช่วงนี้ข้าจะออกไปจัดการเรื่องบางอย่างสักระยะ พี่ชายเฉินท่านจะเดินทางออกจากดาวเหยากัวอย่างนั้นหรือ ผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวกล่าวถาม ไม่ ข้าจะยังอยู่ในดาวเหยากัวแต่ข้าจะไปยังภูมิภาครกร้างที่อยู่ไกลออกไปเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าต้องหาวิธีติดต่อกับสหายของข้าหากทำสำเร็จข้าจะลองหาวิธีติดต่อกับอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกว่าเช่นกัน จริงหรือนี่ พี่ชายเฉินเป็นคนที่น่าทึ่งจริงๆผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวกล่าวอย่างชื่นชม เอาเป็นว่าข้าขอตัวก่อนพวกเราจะติดต่อกันด้วยสิ่งนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับมอบตราหยกสื่อสารให้กับผู้นำเผ่าปีศาจเหยากัวหลังจากนั้นเขาก็เดินทางออกจากเผ่าปีศาจเหยากัว เป้าหมายในการเดินทางของเฉินเซี่ยงก็คือพื้นที่รกร้างอันเป็นสถานที่ที่เขามาถึงดาวเหยากัวเป็นครั้งแรก เฉินเซี่ยงคิดว่าการทดลองของเขาอาจก่อให้เกิดการเคลื่อนไหวที่รุนแรงซึ่งเขาไม่ต้องการสร้างผลกระทบต่อผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ในป่าก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องทดลองในสถานที่ที่ห่างไกล หลังจากเฉินเซี่ยงเดินทางมาถึงพื้นที่รกร้างเขาก็ได้ปลดปล่อยกระจกเทพวิถีพร้อมควบคุมให้ขยายขนาดจากนั้นจึงควบคุมให้เกาะยึดอยู่กับพื้นดิน ขอบเขตของกระจกเทพหกวิถีมีรัศมีหลายแสนลี้และกล่าวได้ว่ามันครอบคลุมภูมิภาคขนาดใหญ่ของดาวเหยากัว ขั้นต่อไปเขาได้ปลดปล่อยหอคอยปีศาจเร้นลับโดยจัดตั้งมันไว้ที่ศูนย์กลางของกระจกเทพหกวิถี เขาคิดจะใช้กระจกเทพหกวิธีดูดซับพลังงานของดาวเหยากัวจากนั้นจึงขับเคลื่อนพลังมิติของหอคอยปีศาจเร้นลับเพื่อเชื่อมต่อการสื่อสารกับชัยเหลียน นอกจากนี้แล้วขณะที่หอคอยปีศาจเร้นลับขับเคลื่อนพลังมิติมันจะยังสามารถตรวจจับสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในอวกาศด้านนอกได้อีกด้วย กระจกเทพหกวิถีในปัจจุบันได้ผสานหลวมรวมกระจกมันหกวิถีเข้าไปแล้วและมันทำให้กระจกเทพหกวิถีมีการยกระดับในทุกด้าน ส่วนทางด้านของหอคอยปีศาจเร้นลับก็เป็นสมบัติวิเศษที่มีกฎพลังมิติที่ทรงพลังเมื่อผสานพลังเข้าด้วยกันมันก็ควรสร้างการเชื่อมต่อได้สำเร็จ เสี่ยวจิงมาลุยกันเลย เฉินเซี่ยงกล่าวกับน้องสาวเสี่ยวจิง น้องสาวเสี่ยวจิงมีความชำนาญในการสกัดพลังงานของดวงดาวและนางสามารถเหนี่ยวนำพลังงานของดาวเหยากัวออกมาได้อย่างรวดเร็ว หลังจากสั่งสมพลังงานพร้อมแล้วน้องสาวเสี่ยวจิงก็ได้ผลักดันพลังเข้าสู่หอคอยปีศาจเร้นลับก่อนที่เฉินเซี่ยงจะกระตุ้นให้หอคอยปีศาจเร้นขับเคลื่อนพลังมิติเป็นคลื่นพลังแพร่กระจายไปในอวกาศ เฉินเซี่ยงขึ้นไปยืนอยู่ด้านบนสุดของหอคอยปีศาจเร้นลับโดยพยายามใช้ตระหยกสื่อสารติดต่อหาชัยเหลียน เขาพยายามอยู่นานแต่ในที่สุดมันก็ประสบความสำเร็จ ชัยเหลียนปัจจุบันสถานการณ์ของเจ้าเป็นเช่นไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามหลังจากสร้างการเชื่อมต่อได้สำเร็จน้องสาวเสี่ยวจิงก็สามารถระบุตำแหน่งของชัยเหลียนได้ ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าจะต้องติดต่อมาได้เจ้าไม่เคยทำให้ข้าผิดหวังเลยจริงๆชัยเหลียนกล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นเจ้าอันธพาลน้อยยามนี้ข้าติดอยู่กลางห้วงอวกาศข้าไม่สามารถไปหาเจ้าได้และไม่สามารถย้อนกลับไปยังวิหารร้อยบุปผาได้เช่นกันที่สำคัญข้ายังสูญเสียการติดต่อกับวิหารร้อยบุปผา ชัยเหลียนรับรู้ได้ถึงการขยายพื้นที่ของโลกันเทียนกู่และนางยังรู้ด้วยว่าความเร็วในการขยายพื้นที่นั้นอยู่เหนือความเร็วในการเหาะทะยานของนาง ชัยเหลียนเจ้าอยู่นิ่งๆก่อนข้าจะเคลื่อนย้ายเจ้าออกมาเอง เฉินเซี่ยงกล่าวกระบวนการนี้อาจมีความผันผวนของพลังงานที่รุนแรงแต่อย่างไรแล้วเจ้าจะต้องอดทนไว้ เจ้าสามารถทำแบบนั้นได้จริงหรือ การเปิดทางผ่านมิติจะทำให้ถูกพลังลึกลับโจมตี ชัยเหลียนกล่าว เรื่องนั้นไม่ต้องกังวลเพราะข้าจะไม่ถูกพลังลึกลับนั่นโจมตี เฉินเซี่ยงเงยหน้าขึ้นมองผืนฟ้าที่เป็นสีแดงเพลิงเจ้าพร้อมแล้วหรือยัง ชัยเหลียนตอบรับนางมีความเชื่อมั่นในตัวเฉินเซี่ยงและนางรู้ว่าเขาสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้มากมาย เฉินเซี่ยงไหลเวียนพลังจากสายสัมพันธ์สวรรค์เร้นลับและสายสัมพันธ์ห้วงมิติก่อนจะใช้มันกระตุ้นพลังของหอคอยปีศาจเร้นลับและกระจกเทพหกวิถี ขณะนี้ชัยเหลียนกำลังลอยตัวอยู่กลางห้วงอวกาศอันเวิ้งว้าง แต่แล้วจู่ๆนางก็ได้รู้สึกถึงความผันผวนทางห้วงมิติ ครั้นแล้วห้วงมิติใกล้เคียงกับตัวนางเกิดการฉีกขาดเป็นกระแสวังวนและทันใดนั้นนางก็ถูกกระชากตัวเข้าไปด้านใน เฉินเซี่ยงมองเห็นห้วงมิติบิดเบี้ยวอยู่ด้านเหนือศีรษะก็ตระหนักได้ว่าชัยเหลียนกำลังจะปรากฏตัวจากตรงนั้นในไม่ช้า และปัจจุบันมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ ระระวัง มหาบรรพการเหยาเร่งตะโกน สายอสุนิบาตคลั่งฟาดประดังเข้ามาจากทุกทิศทางเฉินเซี่ยงรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นปฏิกิริยาจากพลังลึกลับที่จะคอยโจมตีเมื่อมีการฉีกขาดของห้วงมิติ ข้าต้านทานมันได้ เฉินเซี่ยงคาดเดาว่าพลังลึกลับนี้จะต้องเป็นกฎพลังของโลกันเทียนกู่ก่อนหน้านี้การทะลุมิติของเขาไม่ได้ถูกการโจมตีและมันควรเป็นเพราะการเคลื่อนไหวของไม่ได้รุนแรงเป็นผลให้กฎพลังของโลกันเทียนกู่ไม่ได้ตรวจพบ สำหรับการเคลื่อนไหวของเขาในปัจจุบันนั้นเป็นการเคลื่อนไหวที่รุนแรงอย่างมาก ดังนั้นมันจึงมีพลังสายฟ้าปรากฏขึ้น เฉินเซี่ยงกระตุ้นให้กระจกเทพหกวิถีเปิดตัวแผ่นภาพขุนเขาและแม่น้ำทาพิพิภพเพื่อทำการเบี่ยงเบนทิศทางของพลังสายฟ้าเป็นผลให้มันฟาดผ่าไปรอบๆพื้นที่ใกล้เคียง และแล้วร่างงามร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นจากประตูมิติเห็นดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงได้ระงับพลังมิติทั้งหมดทันที หลังจากที่พลังมิติถูกระงับประตูมิติก็ได้ปิดตัวลงพร้อมกับที่พลังสายฟ้าคลั่งหายไป เมื่อชัยเหลียนออกมาจากประตูมิตินางก็มองเห็นหอคอยขนาดมหึมาตั้งอยู่บนกระจกบานยักษ์ย้ายอันมีรัศมีกว่าหลายแสนลี้ซึ่งมันเป็นภาพฉากที่ทำให้นางต้องตกใจไม่น้อย แต่ถึงกระนั้นนางก็จดจำได้ว่ากระจกบานยักษ์ย้ายนั้นก็คือกระจกเทพหกวิถี หลังจากมองเห็นเฉินเซี่ยงยืนอยู่บนหอคอยชัยเหลียนก็ร่อนตัวลงไปที่ตำแหน่งนั้นทันที ชัยเหลียนมาในชุดกระโปรงยาวสีขาวนางลงจอดตรงเบื้องหน้าของเฉินเซี่ยงอย่างนุ่มนวลและเมื่อเห็นใบหน้างามอันชวนฝันของนางจิตใจของเฉินเซี่ยงก็ต้องสั่นระรัวไม่เป็นจังหวะ นางไม่ได้ใช้พลังเสน่ห์ใดๆเพื่อดึงดูดความสนใจของเฉินเซี่ยงมันเป็นเพียงรูปโฉมของนางที่ทำให้จิตใจเขาต้องสับสน อันที่จริงนางได้มีการขัดเกลารูปโฉมของตนมาตั้งแต่ยุคสมัยของเทพเซียนเทียนมู่และจักรพรรดิบัวสวรรค์เก้าสีและหลังจากผ่านไปหลายปี นางก็ได้รับรูปโฉมที่งดงามและสมบูรณ์แบบ เพียงรูปโฉมที่ปราศจากพลังเสน่ห์ก็สามารถทำให้ใครต่อใครรู้สึกหลงไหลได้ง่ายดาย แน่นอนว่ารูปโฉมของเฉินเซี่ยงนั้นไม่ได้ยิ่งหย่อนทว่าสถานการณ์ของเขาไม่มั่นคงโดยบางครั้งมันสามารถดึงดูดใจหญิงสาวได้ง่ายดายแต่บางครั้งมันก็ล้มเหลวและจะมีผลตรงกันข้ามนั่นคือการทำให้หญิงสาวบางคนเกลียดชังตัวเขา เจ้าอันธพาลน้อยทำไมเจ้าเย็นชากับข้าแบบนี้ ชัยเหลียนแค่นเสียง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมชัยเหลียนถึงพูดเช่นนั้น ก็เมื่อก่อนเจ้าเรียกข้าว่าเหลียนเอ๋อ ดวงตาคู่งามที่จ้องมองมาเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง เฉินเซี่ยงเกาหัวเจ้ามีตั้งสามบุคลิกไม่ใช่หรือ และเหลียนเอ๋อก็ไม่ได้ แต่ข้าก็ถือเป็นเหลียนเอ๋อเหมือนกัน ชัยเหลียนกล่าวแม้ข้าจะเป็นบุคลิกจักรพรรดิบัวสวรรค์เก้าสีแต่จิตวิญญาณของข้าก็ได้รับอิทธิพลมาจากบุคลิกเหลียนเอ๋อ เหลียนเอ๋อข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน เฉินเซี่ยงกล่าวและเดินเข้าไปใกล้ก่อนหน้านี้เขาจงใจรักษาระยะจากนางเพราะยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องบุคลิกของนางที่มีความซับซ้อน ข้าเองก็คิดถึงเจ้ามากเช่นกัน ชัยเหลียนกล่าวเบาๆเมื่อสบตากับสาวงามเบื้องหน้าเฉินเซี่ยงก็เกิดความสับสนในใจเขาไม่รู้ว่าจักรพรรดิบัวสวรรค์เก้าสีมีใจให้กับเขาหรือเป็นเพราะบุคลิกเหลียนเอ๋อกำลังจะปรากฏขึ้นจึงทำให้ท่าทีของนางดูอ่อนหวานแบบนี้ ด้วยใบหน้าที่งดงามและแววตาชวนเพ้อฝันเฉินเซี่ยงก็มีความต้องการจูบนางแต่เขาเกรงว่าหากนางเป็นบุคลิกจักรพรรดิบัวสวรรค์เก้าสีเขาก็อาจถูกต่อต้าน เป็นข้าเองเหลียนเอ๋อ ชัยเหลียนขยับเข้ามาแนบชิดกับเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงเห็นแววตาอันอ่อนโยนก็มั่นใจนางเป็นเหลียนเอ๋อจริงๆเดิมที่ชัยเหลียนมีแค่เพียงบุคลิกของเทพเซียนเทียนมู่และจักรพรรดิบัวสวรรค์เก้าสีซึ่งการเกิดขึ้นของบุคลิกเหลียนเอ๋อนั้นมาจากจิตใต้สำนึกของอวินสื่อเหลียนอวินสื่อเหลียนเป็นร่างแยกของชัยเหลียนที่มาจากทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์และหลังจากที่อวินสื่อเหลียนผสานความทรงจำเข้ากับชัยเหลียนก็ทำให้บุคลิกเหลียนเอ๋อปรากฏขึ้น เหลียนเอ๋อในที่สุดก็เป็นเจ้า เฉินเซี่ยงยิ้มและจูบนาง หลังจากนั้นเขาก็อุ้มนางและเข้าไปในห้องที่อยู่ด้านในหอคอยปีศาจเร้นลับ การเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงของโลกันเทียนกู่ทำให้ชัยเหลียนรู้สึกเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก แต่ในที่สุดสถานการณ์ของนางก็ผ่อนคลายลง โดยได้ใช้เวลาอยู่กับชายหนุ่มอันเป็นที่รักของนาง เฉินเซี่ยง เจ้าควรตระหนักดีว่าสถานการณ์ในปัจจุบันค่อนข้างตึงเครียด เสียงพูดของมหาบรรพกาลเยาดังขึ้นในกระแสจิตปีศาจเหยากัวอาจถูกคุกคามในขณะที่เจ้ากำลังเสพสุข เฉินเซี่ยงกับชัยเหลียนแยกจากกันมานานมากและเมื่อได้กลับมาพบกันอีกครั้งมันก็เป็นธรรมดาที่คนรักจะทำเรื่องอย่างว่า อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงลืมไปสนิทเลยว่ามหาบรรพกาลเหยาอยู่กับเขาและที่สำคัญนางไม่ได้อยู่ในสภาวะหลับไหล พี่สาวต้าเหยานี่ท่านอยู่ในสภาวะตื่นรู้ เฉินเซี่ยงรู้สึกเขินอายมาก ขณะนั้นเขาหันมองไปยังหญิงงามที่กำลังนอนหลับอยู่ข้างกาย ข้าตื่นรู้อยู่เสมอ โลกันเทียนกู่เป็นสถานที่อันตรายเจ้าจะให้ข้าผ่อนคลายการเฝ้าระวังได้อย่างไร มหาบรรพกาลเหยากล่าวเสียงแค่นเอาเถอะหากเจ้าสองคนแยกจากกันมานานข้าก็จะไม่รบกวนเวลาของพวกเจ้า ขอบคุณพี่สาวต้าเหยาที่เข้าใจพวกเรา เฉินเซี่ยงเกาหัวและยิ้ม แม้มหาบรรพกาลเหยาจะพูดไปแบบนั้นแต่นางค่อนข้างโกรธเคืองเฉินเซี่ยงเนื่องจากเขาควรจะพึงสำนึกว่านางกำลังเป็นแหวนที่สวมอยู่กับนิ้วมือของเขาหากเขาจะทำกิจกรรมบนเตียงก็น่าจะถอดแหวนและเก็บไปก่อน ใช่แล้วมหาบรรพกาลเหยาอยู่ร่วมในกิจกรรมนั้นและนางเห็นฉากรักทุกฉากอย่างแจ่มแจ้ง เจ้าอันธพาลน้อยตอบข้ามาตามตรงว่าเจ้ากับลูกศิษย์ข้าไปถึงขั้นไหนกันแล้ว มหาบรรพกาลเหยาถามอย่างจริงจัง ข้าไม่ได้มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพวกนางพวกนางเป็นเหมือนพี่สาวของข้า เฉินเซี่ยงกล่าวแต่จะว่าไปแล้วพี่ไม่ใหญ่ก็มักทำทีเล่นทีจริงกับข้าแต่ข้าคิดว่ามันเป็นบุคลิกนางจึงไม่ได้คิดอะไร แล้วกูหลิงสู้ปีศาจจนพาไม่เทียนและบรรพการเหยาจากนภาศักดิ์สิทธิ์น้อยล่ะพวกนางมีความสัมพันธ์กับเจ้าอย่างไร มหาบรรพการเหยาถามต่อ พวกเราเป็นมิตรสหายไม่ได้มีอะไรเกินเลย เฉินเซี่ยงกล่าว ขอให้จริงอย่างที่พูดก็แล้วกัน มหาบรรพการเหยากล่าวเสียงแค่น เฉินเซี่ยงรู้สึกแปลกๆเขาไม่เข้าใจว่าทำไมมหาบรรพการเหยาจึงดูให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ พี่สาวต้าเหยาท่านไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเพราะบรรพการเหยาน้อยไม่ค่อยจะลงรอยกับข้านัก เฉินเซี่ยงกล่าว ดีแล้วที่เจ้าไม่ได้มีอะไรเกินเลยกับพวกนาง มหาบรรพการเหยากล่าวมิฉะนั้นเจ้าจะหมดโอกาสในการฝึกฝนทักษะเทพเหยาเทียน ทำไมหรือ เฉินเซี่ยงไม่เข้าใจ เมื่อถึงเวลาเจ้าจะได้รู้เอง มหาบรรพการเหยาไม่คิดจะอธิบายเกี่ยวกับมัน นางเปลี่ยนหัวข้อสนทนาโดยกล่าวขึ้นว่าชายเหลียนนางนี้แข็งแกร่งมาก จิตวิญญาณของอยู่ในสภาวะที่แปลกประหลาดจริงๆทั้งที่ไม่เสถียรแต่กลับทรงพลังอย่างมาก จิตวิญญาณของนางไม่เสถียรจริงๆเฮ้ออมันควรเป็นเพราะนางบ่มเพาะทักษะแยกวิญญาณมาตั้งแต่แรกเริ่มด้วยทักษะของนางมันทำให้นางแยกจิตวิญญาณและทำการจุติอย่างไม่รู้จบแต่มาภายหลังนางไม่ได้เรียกรวมร่างแยกตามที่วางแผนไว้ตั้งแต่แรก เพราะเห็นว่าร่างแยกแต่ละตัวตนล้วนมีชีวิตจิตใจเป็นอิสระ เฉินเซี่ยงกล่าว เป็นเช่นนี้เองหรอกหรือ ไม่นึกเลยว่าจะมีคนทำแบบนี้จริงๆในอดีตข้าเองก็เคยคิดจะสร้างทักษะบ่มเพาะลักษณะนี้เช่นกันแต่ข้าไม่ได้คิดเกี่ยวกับมันอย่างจริงจังมหาบรรพการเหยากล่าวยามนี้นางรู้สึกทึ่งกับทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์ของชัยเหลียนอยู่ไม่น้อย ทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์มีการแพร่กระจายสืบทอดต่อกันมาในทุกยุคทุกสมัยโดยมีการปรับปรุงและพัฒนาอยู่ตลอดเวลาซึ่งปัจจุบันดูเหมือนว่าชัยเหลียนได้ปรับปรุงให้ทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์อยู่ในจุดที่สมบูรณ์แล้ว เดิมที่เฉินเซี่ยงเคยคิดจะบ่มเพาะทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์เช่นกันแต่เขาล้มเลิกความคิดนั้นไปเพราะรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับตนเองแต่ถึงกระนั้นเขาก็สามารถสนับสนุนชัยเหลียนได้ในการบ่มเพาะผสานทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์ ด้วยความช่วยเหลือของนางข้าก็ควรบ่มเพาะร่างกายได้เร็วขึ้น มหาบรรพการเหยากล่าวแต่ไม่รู้ว่านางจะยินดีช่วยข้าหรือไม่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ